เช่นกัน สำหรับรูปเรขาคณิต2มิตินะคะก็จะมีทั้งหมด4อย่างที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมรูปวงกลมและอันสุดท้ายรูปวงรีค่ะ สำหรับรูปเรขาคณิต2มิติเนี่ยนะคะจะเป็นรูปที่อยู่บนพื้นผิวราบนะคะมีความกว้างความยาวแต่ไม่มีความหนาไม่มีความลึกนะเหมือนพวกกระดาษนะคะเป็นบางๆแบบนั้นนะ เช่นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมหรือวงรีนะคะนักเรียนดูนะมีหลายแบบนะคะมีหลายรูปร่างอันแรกนะคะที่เราจะมาเรียนกันคือรูปสามเหลี่ยมค่ะรูปสามเหลี่ยมเนี่ยจะมี3ด้าน3มุมนะคะอย่างในรูปเลยนะมีด้านที่1ด้านที่2ด้านที่3นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะด้านไหนนะมีขนาดเท่าไหร่นะคะถ้ามี3ด้านทั้งอย่างนี้คือรูปสามเหลี่ยมค่ะ ต่อมาค่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะรูปสี่เหลี่ยมก็จะคล้ายๆสามเหลี่ยมเนาะมีด้านเหมือนกันแต่จะมีทั้งหมด4ด้านนะคะเราเลยเรียกรูปสี่เหลี่ยมนะมี4ด้านมี4มุมนะคะ มีอยู่หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแนวไหนตะแคงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามี4ด้าน4มุมเราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมานะคะรูปวงกลมจะมีเส้นโค้งเป็นวงกลมนะคะ จะมีหลายขนาดก็คือเล็กขนาดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าต้องเป็นกลมๆเท่านั้นถ้ายาวหน่อยจะเป็นวงรีนะคะ ต่อมาค่ะรูปวงรีนะจะมีรูปทรงคล้ายๆไข่นักเรียนจะเป็นวงกลมเนี่ยแหละแต่ว่ามันยาวๆนะคะก็เลยเรียกว่าวงรีนะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะก็มีส่วนประกอบของรูปเรขาคณิต2มิติเช่นกันนักเรียนดูนะคะในรูปภาพนักเรียนต้องดูอันที่เขาขีดเป็นเส้นสีๆนะคะเราไม่ได้ดูทั้งรูปเนาะเราดูแค่เส้นสีๆเพราะเราบอกแล้วว่ามันไม่มีความลึกนะคะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความลึกหรือความหนาเนี่ยมันจะกลายเป็นรูปทรงทันทีนะคะอันนี้นะคะนักเรียนดูตัวอย่างนะรูปสามเหลี่ยมนะคะยกตัวอย่างก็คือหน้าจั่วนะที่อยู่บนหลังคาบ้านหลังคาวัดอะไรแบบนี้นะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมต่อมาชิ้นแตงโมค่ะแต่เราไม่ได้เอาทั้งชิ้นนะนักเรียนดูนะแตงโมเขาก็มีขีดเส้นเหลืองๆไว้ให้ โครงรถจักรยานนะคะตรงเส้นสีแดงที่ขีดไว้ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมต่อมารูปสี่เหลี่ยมค่ะนักเรียนเห็นหน้าต่างไหมที่เขาขีดเส้นสีแดงมาให้นะคะ ต่อมาปกหนังสือค่ะ เส้นสีฟ้าๆที่เขาขีดล้อมรอบสี่เหลี่ยมมาให้นะแล้วก็เป็นกระดานดำนะคะรูปสุดท้ายเป็นกระดานดำเอาแค่ที่เขาขีดเส้นสี่เหลี่ยมสีแดงๆมาให้นะคะต่อมาค่ะ เป็นรูปวงกลมเนาะวงกลมเนี่ยก็จะให้ดูตรงนาฬิกานะคะเขาวงกลมแค่ตรงสีแดงแค่นั้นนะต่อมาเป็นชิงช้าสวรรค์ค่ะก็มีวงกลมสีแดงไว้ให้ดูเหมือนกันว่านี่คือวงกลมนะต่อมาเป็นจานค่ะมีวงกลมไว้ให้ดู อันสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของรูปวงรีเนาะก็จะมีกระจกมีลู่วิ่งนะคะลู่วิ่งที่เวลาเราวิ่งรอบสนามเหมือนเวลาวิ่งแข่งอะค่ะเขาก็จะทำเป็นวงรียาวๆนะคะ และอันสุดท้ายเป็นจานแบบยาวๆ
ถ้าพร้อมแล้วหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 24 หน้า 24 ในหน้า 24 นี้นะคะ มันก็จะเป็นเรื่องของ รูปอะไร รูปเลขาคณิตเหมือนเดิมหน้าที่ 24 ค่ะ หน้าที่ 24 มีเลข 2 กับเลข 4 เมื่อนักเรียนเปิดแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าเขามีหน้าว่างๆมาให้ ว่างๆแบบนี้เขาจะให้เราทำอะไรคะ ให้อะไรคะ ให้วาดรูปไง เพราะว่ามันเป็นกระดาษเปล่าใช่ไหม เขาให้นักเรียนวาดรูปค่ะ โดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะ วาดรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมแล้วก็วงรีเนี่ย เป็นจำนวนช่องละ3รูป นะช่องละ3รูปหรือว่าแบบรูปหนึ่งเนี่ยวาดได้3อัน นักเรียนดูอันแรก เห็นอันแรกไหมคะ เขาเขียนว่า รูปอะไรคะ ใครอ่านออก รูปอะไร
สามเหลี่ยม
รูปสามเหลี่ยม เขาเขียนว่ารูปสามเหลี่ยม เสร็จแล้วข้างๆมีอะไร มีอะไรมาให้เรา มีช่องว่างๆใช่ไหมคะ เขามีช่องว่างๆมาให้เราเป็นแบบนี้ มีช่องว่างๆมาให้เราวาดรูป3รูปนะ ครูบอกแล้วอย่างน้อย3รูปนะคะ นักเรียนก็วาดรูปสามเหลี่ยมที่นักเรียนรู้จักไป3รูป สามเหลี่ยมที่เรารู้จักแบบไหนก็ได้ขอแค่มันเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีกี่มุม
สาม
กี่มุมคะ
สาม
3มุม 3แบบนี้หรือ3แบบนี้ก็ได้ นี่บอก3 3ไม่ได้อย่างเงี้ย3ไหมคะแบบนี้ ไม่ใช่3นะ 3คือแบบนี้หรือว่าแบบนี้นะ3มี3มุมวาดเลย ใช้ไม้บรรทัดวาดได้นะคะ ใครไม่มีไม้บรรทัด อนุญาตให้ใช้มือแค่วันนี้วันเดียว วันอื่นต้องใช้ไม้บรรทัดนะลูก สามเหลี่ยมแบบนี้คือแบบตั้งแบบคว่ำมีสามเหลี่ยมอีกหลายแบบเลยใช่ไหมครูเคยสอนไปแล้ว สามเหลี่ยมเรามีหลายแบบ วาดใหญ่ๆนะคะ ช่องมันใหญ่เราวาดใหญ่ๆนะลูก ช่องมีตั้งกว้าง วาดแค่นี้ได้ไหม วาดได้ไม่ว่า แต่นักเรียนว่ามันสวยไหมล่ะ ถ้าสมมติครูมองจากตรงนู้น เห็นไหมเนี่ยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม
ไม่
ไม่เห็นหรอกเห็นเหมือนเป็นจุดอะไรสักอย่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นวาดให้ใหญ่ๆที่มีตั้งเยอะนะคะ สามเหลี่ยมถ้าไม่วาดแบบครูได้ไหม ได้ไหมคะ ได้เพราะสามเหลี่ยมมีแบบอื่นอีกไหมลูก มีนะสามเหลี่ยมแบบอื่นก็มีแบบนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมใช่สามเหลี่ยมไหมคะ แบบนี้ก็ใช่ แบบไหนอีกล่ะ แบบอย่างนี้ ใช่ไหมทุกอย่างคือสามเหลี่ยมหมดเพียงแค่มันเอียงมันสั้นมันยาว จะวาดแบบอย่างนี้ก็ได้ จะวาดอย่างนี้ก็ได้ หรือจะวาดแบบนี้ก็ได้มันคือสามเหลี่ยมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ขอแค่มีสามมุมถ้ามันมีสามมุมมันคือสามเหลี่ยมนะคะ รูปอะไรคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเนาะเพราะว่ามันสามเหลี่ยมแล้วก็ต้องสี่เหลี่ยมนะคะ เขาก็เขียนมาให้อีกว่ารูปสี่เหลี่ยม มีรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีช่องว่างๆข้างๆมาให้ นักเรียนวาดก่อนครูก็ได้นะครูไม่ว่านะคะ นักเรียนสามารถวาดได้เลย สี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าเราใช้ไม้บรรทัดวาดมันจะเป็นไงคะ มันก็จะตรงแล้วมันก็จะดูดี ดูดีนะคะ อย่างนี้คือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคือมีกี่มุม สี่มุมใช่ไหมสี่เหลี่ยมต้องมีสี่มุม สี่เหลี่ยมรูปต่อมานักเรียนวาดแบบไหนก็ได้นะลูก ไม่ต้องวาดแบบครูก็ได้นะคะเธอสามารถวาดได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ที่ครูวาดเอียงๆนี่คือไม่ใช่ว่าครูสายตาเอียงนะครูอยากให้นักเรียนรู้ว่าไม่ว่ามันจะเอียงไปทางไหนนะคะขอแค่มันมีสี่มุมมันคือรูปสี่เหลี่ยม ต่อมารูปสี่เหลี่ยมต่อมารูปสี่เหลี่ยมต่อมานักเรียนจะวาดยังไงก็ได้ขอแค่ให้มันมีสี่มุม ขอแค่ให้มันมีสี่มุมพอจะเอียงจะยังไงก็ได้นะคะขอแค่สี่มุมแบบนี้ แค่มันมีสี่มุมเนี่ยยังไงก็ได้ จะเอียงไปทางไหนจะสั้นจะยาวได้หมดนะคะ ต่อมารูปต่อมานักเรียนว่ารูปอะไรคะ อ่านซิรูปอะไรวอโองอ วงกลอโองอ
วง
วงกลมเห็นไหมไม่ยากใช่ไหมค่อยๆสะกดไป ห้องนี้เก่งอยู่แล้วอ่านหนังสือ รูปวงกลมเห็นไหมพุทธิพัฒน์วาดแล้วไม่ต้องรอครู ไม่ต้องรอก็ได้นักเรียนใครทำได้ทำเลยนะคะ อันต่อมาเป็นรูปวงกลม รูปวงกลมมันก็จะมีช่องมาให้เอง นักเรียนก็วาดไป อะไรที่มันกลมๆและอยู่ใกล้ตัวนักเรียน นักเรียนสามารถเอามาทาบได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นฝาน้ำ เหรียญ หรือว่าแก้ว หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่อันนี้คงเอาแก้วทาบไม่ได้นะ มันใหญ่มาก ดูให้มันกลมนะคะ ถ้ามันเป็นวงอย่างเงี้ย ใช่วงกลมไหม ใช่วงกลมไหมลูกอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มันคือรูปวงอะไรคะ มันคือวงรี ถ้ามันยาวๆเนี่ยแปลว่ามันคือวงรีนะคะ วงกลมอ่ะ มันจะต้องเท่ากันทุกด้าน แต่ว่ามันจะมีหลายขนาดแค่นั้นเอง มีหลายขนาดแต่ต้องเป็นวงกลมนะคะ เดี๋ยวครูจะวาดเปรียบเทียบให้ อันต่อมาคือรูปวงรี อันต่อมาเนี่ยมันคือรูปวงรี วงรีเนี่ยมันก็คือวงกลมเนี่ยแหละค่ะ แต่แบบยาวๆอย่างเงี้ย โอ้ยตรงนี้ไม่ได้เช็ดอะ เขียนไม่ค่อยอันนี้เลย มันจะฝืดๆ กระดานมัน พ่นฆ่าเชื้อไว้ ถ้าวงรีมันจะยาวๆนะคะ นักเรียนดูเปรียบเทียบนะ มันไม่เหมือนกันนะ ยาวไปทางไหนก็ได้ เอียงไปทางไหนก็ได้ ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ เล็กใหญ่ได้หมด นักเรียนดูในหน้าที่ 25 ค่ะ ในหน้าที่ 25 นะคะ เขาให้นักเรียนวาดรูป วงกลม วงรี สามเหลี่ยมอะไรแบบนี้เหมือนเดิม แต่ มันจะยากขึ้นแล้วค่ะ ไม่ได้วาดแค่วงกลมวงเดียวแบบเดิมแล้วนะ มันจะยากขึ้นโดยการนำรูปเลขาคณิต2รูปเนี่ยมาซ้อนกัน มาซ้อนกันก็คือเอามันมาอยู่รวมกันนั่นเอง เหมือนสอดไส้ข้างใน นะคะ นักเรียนดู ในหน้า 25 นะคะ ข้อแรกในหน้า 25 เขาบอกว่า รูปสามเหลี่ยมอยู่ในวงกลม รูปสามเหลี่ยมอยู่ข้างในวงกลม เป็นยังไงอะ ก็ต้องมีวงกลมใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอยู่ข้างใน มีสามเหลี่ยมอยู่ข้างใน แบบนี้ นะ รูปสามเหลี่ยมอยู่ข้างในวงกลม หรือ ใครจะวาดแบบนี้ก็ได้วงกลม สามเหลี่ยมอันไม่ต้องใหญ่ก็ได้ตามใจนะคะ ใช้มือวาดได้นะเพราะว่าวงกลมเราก็ไม่มีอะไรทาบไม่เป็นไรค่ะวันนี้อนุโลมให้1วัน แต่ครั้งต่อไปไม่ได้แล้วนะครั้งต่อไปต้องมีแล้วนะ ต่อมาข้อที่2ข้อข้างๆกันเขาบอกว่ารูปวงกลมอยู่ใน สี่เหลี่ยม รูปวงกลมอยู่ข้างในสี่เหลี่ยม มันก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็มีวงกลมด้านใน เดี๋ยวได้ทำแน่นอน นะคะในหน้า 26 เนี่ยเดี๋ยวได้ทำต่อมาค่ะรูปวงรีอยู่ในสามเหลี่ยมนักเรียนดูบนกระดานนะครูเขียนให้ดู รูปวงรีอยู่ข้างในรูปสามเหลี่ยม ก็มีรูปสามเหลี่ยมแบบนี้หนึ่งอัน แล้วก็มีวงกลมยาวๆข้างใน วงกลมยาวๆนี้ก็คือวงรีนั่นเอง แบบนี้นะคะ และอันสุดท้ายค่ะรูปสี่เหลี่ยมอยู่ข้างใน วงรี ก็มีวงรีก่อนนะคะแล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมด้านใน แค่นี้เองยากไหม ไม่ยากแต่ว่าต้องตั้งสติให้ดีใช่ไหมคะ เราต้องตั้งสติให้ดี หน้านี้ค่ะนักเรียนหน้าที่ 26 เป็นอะไรที่ยากมาก เพราะมันมีอะไรมาให้เราไหม ไม่มีเลยโล่งมาเลยจ้าให้เราทำอะไรคะ
วาดรูป
ตีลังกาหรือเปล่าเขาอยากให้เราลงไปตีลังกามั้งที่ว่างเยอะเลยหน้าตาโตใหญ่ ไม่ใช่นะคะเขาให้เราวาดรูปทีนี้ วาดรูปอะไรก็ได้ไหมนักเรียนว่า ใช่มันไม่ได้วาดรูปอะไรก็ได้ มันต้องวาดรูปที่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรี นะคะก็คือเอารูปภาพที่มีเนี่ยสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีสี่อย่างเนี้ย มาประกอบรวมกันให้มันเป็นภาพใหญ่ๆพื้นที่เยอะขนาดนี้นักเรียนเราควรวาดรูปให้มันใหญ่ๆใช่ไหม ไม่ใช่วาดกระติ้วเดียวนะกระดาษข้างหน้าวาดวงกลมมันแค่นี้ ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่เอาเราไม่วาดอย่างนี้เราวาดใหญ่ๆนะคะนักเรียน เราวาดใหญ่ๆทีนี้ เราจะวาดรูปอะไรดีอ่ะ นะ นักเรียนคิดออกไหม โอ้คิดไม่ออกเลย คิดไม่ออกเลยเหรอ อ่ะเท่าที่ครูเคยเป็นเด็กมา เอาครูก็เคยเป็นเด็กนะไม่ได้เกิดมาแล้วโตเลยไม่ได้แก่เลยนะลูกเกิดมาครูก็เคยเป็นเด็กเหมือนกัน ถ้าเป็นครูอันดับแรกที่จะวาดคือรูปอะไร
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเอามาประกอบกันอะไร
สี่เหลี่ยม
กลายเป็นรูปอะไรคะ
บ้าน
เห็นไหมล่ะ เบสิกมากๆชีวิตนี้อะไรไม่ได้ไม่ดีวาดไว้ก่อนค่ะ ได้แล้วบ้านหนึ่งหลังเติมหน้าต่างซะหน่อย
แล้ว
เพราะว่าเราต้องวาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมล่ะ เติมประตูซะหน่อยเดี๋ยวเข้าบ้านไม่ได้ มีลูกบิดประตูเป็นโครง เห็นไหม
เอาปืนมา
ได้แล้ว วาดใหญ่ๆนะคะนักเรียนมีไม้บรรทัดเอาไม้บรรทัดขึ้นมาลากเลยเสร็จแล้วอยากได้ต้นไม้อีกสักต้นหนึ่งเราเคยเรียนมาแล้วใช่ไหม หน้านั้นน่ะที่มันมีต้นไม้อะที่เป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ มันมีต้นไม้แบบนี้
ต้นไม้
เราจะวาดแบบติด speed เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวช้ากว่าคนอื่นนะคะ ทีนี้นะคะ ครูเนี่ยเมื่อกี้ครูไปสอนห้องนึงครูเดินผ่านที่พื้นน่ะมันมีรูปตัวอะไรไม่รู้ครูเรียกไม่ถูก มันเป็นตัวแบบนี้กลมๆมันมีเขาเป็นสามเหลี่ยม มันมีลูกตาเดียวตรงกลางเป็นวงรีมีลูกตาสีดำเป็นวงกลม แล้วมันก็มีขา แล้วมันก็มีแขน
เรียน
มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ที่น่ากลัวมาก ไอตัวการ์ตูนมันอ่ะก็น่ารักแหละแต่พอครูวาดออกมามันน่ากลัวเลยถ้าใครฝันร้ายไม่ต้องสงสัยเลยนะอีตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ในฝันของเธอ อ่ะเนี่ยนักเรียนก็สามารถวาดออกมาได้ใช่ไหมคะรวมให้เป็นหนึ่งรูปภาพวาดพระอาทิตย์ได้ไหม พระอาทิตย์ชีวิตนี้ขาดพระอาทิตย์ไม่ได้ก้อนเมฆนักเรียนไม่ต้องวาดให้แบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีหมดก็ได้นะ อย่างก้อนเมฆเนี่ยมันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมแต่เราก็วาดได้ให้มันประกอบภาพไปสวยๆเห็นไหมมีต้นหญ้าอ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะจากนั้นก็ระบายสีให้เรียบร้อยเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนอ่ะพอกินข้าวเสร็จอ่ะเดี๋ยวครูจะพาขึ้นมาบนห้องแล้วก็มาทำต่อ